เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ออสเตรเลียพาร์คนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเดิน ที่สวนสาธารณะอีกนะคะ อากาศกำลังดีเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีแดดนะคะ แต่ว่าไม่หนาวเลยวันนี้ 11 องศาเองค่ะ พาเพื่อนๆออกมาเดินเล่นนะคะ <laughs> ที่นี่จะมีม้าด้วยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกอะค่ะเพื่อนๆว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหนอะค่ะของสวนสาธารณะค่ะ This house ดูบ้านหลังนู้นสิคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่ชอบมากเลยค่ะ รู้สึกว่าเขาจะโชคดีมากๆเลย ก็จะอยู่กันสองตายายเนี่ยค่ะ <laughs> ออกมาเดินเล่นกันอยู่สองตายายค่ะ <laughs> อยู่บ้านก็น่าเบื่อค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้จะทำอะไรวันๆ ตื่นขึ้นมาทานกาแฟชงชา ทานอาหารเช้าทำงานบ้าน แล้วก็ออกมาเดินเล่น วันหนึ่งก็หมดแล้วค่ะ อยู่ที่นี่ช่วงกลางวันมันจะสั้นนะคะเพื่อนๆ ช่วงกลางวันมันจะน้อย มันก็จะมืดเร็วอะค่ะ ก็สว่างคือพระอาทิตย์ จะขึ้นประมาณ8โมง 8โมง9โมงอะค่ะ แล้วก็4โมงครึ่งก็จะมืดแล้วค่ะเพื่อนๆ คือวันวันหนึ่งเราก็ทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะ บางทีอยากจะออกมาเดินเล่นนะคะ ก็สักบ่าย 2ออกมาเดินเล่น3โมง4โมงก็มืดแล้ว ก็ต้องกลับบ้าน ชีวิตมันก็จะเป็นอยู่วนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนดูเมฆสิคะ น่ากลัวมากเลยค่ะ เดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ มืดมาเขียวนู่นเลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านกันก่อนที่จะมืดนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะ มี่จะพาออกมาเดินเล่นอีกนะคะ ไว้ติดตามให้กำลังใจมี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย